พนักงานรักษาความสะอาดบริเวณอาคารปองทิพย์โอสถานุเคราะห์ มหาวิทยาลัยกรุงเทพวิทยาเขตรังสิต วอนนักศึกษาให้ช่วยกันรักษาความสะอาดห้องน้ำ เพื่อป้องกันเชื้อโรคจากที่ฉีดชำระ ฝารองนั่งชักโครก ลูกบิดประตู ห้องน้ำบริเวณดังกล่าวได้มีการติดมาตรการป้องกันเชื้อโรค วิธีการล้างมืออย่างถูกวิธี และการใช้ห้องน้ำในวิธีที่ถูกต้อง เพื่อให้นักศึกษาได้ปฏิบัติตามและจะได้ห่างไกลจากเชื้อโรคอีกด้วย
อยากจะให้น้องๆอ่ะช่วยรักษาบ้างโดยมากจะเป็นผู้ชายลูกผู้หญิงไม่มีอ่ะไม่ค่อยมี
อ๋อค่ะ
ผู้ชายลูกผู้ชายเขาจะแบบง่ายๆลูก แต่ป้าก็อยากจะขอให้เขาช่วยดูแลความสะอาดให้ป้าหน่อยลูกจะได้เบาแรงที่ ช่วยๆกันนะลูก
อย่างไรก็ตามห้องน้ำนอกจากจะเป็นสิ่งที่จำเป็นสำหรับนักศึกษาแล้ว ก็ยังเป็นตัวบ่งชี้คุณภาพของสถานศึกษา และมีความสัมพันธ์กับคุณภาพด้านอื่น ๆ ของสถานศึกษาอีกด้วย